ถ้าดูประวัติหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับความจริงวัดพระโค น่าจะดังกว่าวัดช่างให้ไหมท่านกำนัน ใช่ไหมครับเพราะว่า
ทราบกันตอนนี้ กองอบจสงขลาเราตั้งกองทั้งด้านพืชด้านปศุสัตว์และก็ด้านประมงนะครับอย่างท่านนะครับท่านปศุสัตว์จังหวัดนี้เราจะช่วยกันขับเคลื่อนนะครับแต่ท้องถิ่นหน่วยงานท้องถิ่นไม่ว่าอบจหรืออบตเราไม่ค่อยมีสังคมถ้าอบตทุกอบตเรามีหน่วยงานกองส่งเสริมการจังหวัดสงขลาที่เราตั้งเอาไว้ตอนนี้ยังขาดอาจารย์มาที่มาสร้างความมั่นคงด้านน้ำสำคัญคือสร้างความมั่นคงให้กับครัวเรือนเกษตรนะครับอย่างที่ท่านผู้ว่านะครับตอนนี้ผมมีโครงการ1อำเภอที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกแกฟังเรียบร้อยก็จะได้เป็นสนามกีฬามาตรฐาน สองที่ดีก็จะสร้างนักกีฬาขึ้นมานะครับมันต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะสงขลาว่าที่สงขลามา
ก็ ทุกเรื่องเลยนะครับก็จะเป็นสิ่งสายสิญจน์ระโนดเนี่ย เรามีจุดขายที่ครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมคนไปแต่ให้นักบุญคนหนึ่งไม่กล้าไปที่วัดช่างให้นะครับก็มาไหว้คุยท่านนายกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของ สื่อ
อีกส่วนหนึ่งก็จะจับทุกอำเภอนะครับแต่กลุ่มเป้าติดยาแล้วก็เข้าตามวิธีการชุมชนเด็กๆนักเรียนมีเยอะมากแต่ว่าโรงเรียนมัธยมคุณเข้าเอฟสีแดง100 กว่าคน แล้วที่ผ่านมาก็มีกระโดดกินหัว
ครับคือตอนขุดลอกคลองอาทิตย์เนี่ย มีการขายดินแห่ลงที่คลองห้วยลาดนะครับ แห่ลงที่ผู้ว่านะครับ ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านขังเข้าไปในบ้านนะครับ ตายกันหมดทั้ง3ตำบลนะครับราบลุ่มของ3ตำบลเป็นมาอย่างช้านานตั้งแต่โบราณ เวลาสร้าง
เมื่อกี้นั่งฟังรับทราบนโยบายของท่านเกี่ยวกับการส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้สงขลาเป็นเมืองแห่งกีฬานะคะ ปรากฏว่าในส่วน
สูงขึ้นเพราะบางบ้านบางทีท่วมแค่เอวถ้าฝนตกเยอะนะครับบางบ้านอาจจะแค่เข่า ใครอยากได้เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่นะครับจะรวบรวมแล้วก็ของงบประมาณที่จัดหาให้แล้วก็จัดหาแล้วก็ส่งมาดำเนินการให้พอดำเนินการเสร็จก็มาทำ MOU กันแล้วก็ส่งมอบให้ทางท้องถิ่นเอาไปไว้เลยเอาไว้ใช้แก้ไขทั้ง